우와, 되게 많네.
เยอะมาก
원래 이렇게 많았어요, 아까도?
มีอีกไหมคะ
เขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ข้างบนไม่ได้ คุณไปนั่งข้างๆเขาก็ได้ โอเค
와우.
เยอะมาก บอกแล้วอยู่ในเงามืดมีคนเยอะจริง เป็นมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ผมคัดออกให้ก่อนรอบแรกง่ายสุดครับ นับครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบ สิบเจ็ดค่ะ
เดี๋ยว เราคนไทย เราคนไทย Count number please.
Japanese.
Japanese เอ่อเจ๊กหงอไม่ใช่ สิบเท่าไหร่สิบหกสิบ seventeen
แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะครับ แถวสองครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสอง สามสาม สามสี่ สาม เจ็ด สามแปด สามเก้า สี่ สี่สาม สี่
สี่สิบเจ็ดแถวสุดท้าย แถวสุดท้าย สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเก้า ห้าสิบ
ห้าสิบหกคนโว้โห คิมคิบอมครับ คุณชอบเลขคู่หรือเลขคี่
저는 홀수.
ชอบเลขคี่ค่ะ
เลขคี่อยู่เลขคู่ลงไป ห้ามโกงนะครับ
내려가는 거 다시?
ลงเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงเลยต้องลงเลยลงเลยครับลงเลยลงเลย What's your number? Okay, you stay here. โอเค ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ คัดง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมช่วยคิมคิบอมคัดนะครับ คุณชอบผู้หญิงผมสั้นหรือผมยาว
아, 긴 여자.
จริงๆชอบหมด
ชอบผมยาวค่ะ
ชอบผมยาว
안 보고 대답할 거야.
ขอไม่มองก่อนนะ ขอไม่มองข้างหลังนะคะ
못 보겠어요.
มันเป็นเกมนะครับ ชอบผู้หญิงผมยาว ใครผมที่สั้น กว่าไหล่
짧은 여자.
เชิญครับ
คีบอมบอกคีบอมต้องลงด้วยไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องมา ผมสั้นลงนะครับผมสั้นลงนะครับผมสั้นลงนะครับยังเหลือเยอะอยู่นะครับเอาละครับง่ายสุดครับ ผมต้องให้คุณเลือกหนึ่งอย่างที่เป็น exclusive สำหรับคุณจริงๆสำหรับคนข้างหลังเพราะว่าจะมีคนที่อยู่ตรงนี้ได้อีกแค่สิบคนเท่านั้น หนึ่งอย่างครับที่คุณอยากจะบอกเผื่อเขาไม่มีเขาจะต้องลงจากเวทีไป เช่นใครใส่นาฬิกามือซ้ายลงไปเลยอะไรเงี้ย
나이가 홀수인 사람 내려.
คนที่อายุเลขคี่ลงเลยค่ะ คนที่อายุเลขคี่ลงค่ะ
เท่าไหร่ครับ เอาตัวหลังพอแล้ว ฮะ หกคู่ ยี่สิบ
다 홀수예요? 나이가?
นี่อายุเลขคู่กันหมดเลยเหรอคะ
สิบ เลขคู่กันหมดเลยเหรอเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เลขคี่ลง
ขี้เก้าคือเลขขี้ ไปอย่ามา เชิญด้านนี้ครับ ไม่มีสี่วันที่สิบสี่เชิญครับ เลขหกนะลงท้ายเลขหก ยี่สิบสี่
ยี่สิบหก
วันนี้ครบยี่สิบหก ไม่แน่อาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ ยี่สิบสอง สามหก วันนี้ครบยี่สิบสี่ สอง How old are you? Just a game. เลขคู่อยู่ต่อครับ Stay here, stay here. ยี่สิบ สิบหกแถวนี้ไม่มีใครโกงเลยนะครับ ยี่สิบแปดโอเค เยอะเกินไปเอาละครับ ให้คุณตอนผมผมดูแลว่าทำยังไงดีจะมีแค่สามคนนะครับ จากทั้งหมดนี้นะครับนับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าคนนี้เลขหนึ่งถึงเลขสิบเก้าคิดไว้ใจหนึ่งเลขครับ ใช่คุณต้องเลือกสามเลขหนึ่งถึงยี่สิบคุณเลือกสามเลขครับ โอเค
일, 삼, 칠.
อย่า อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวต้องถามก่อนนะว่าเลือกเลขใดหนึ่งถึงยี่สิบครับเลือกมาหนึ่งเลขครับ
หนึ่ง
หนึ่งจดไว้นะครับหนึ่ง
เก้าค่ะ
เก้า
เจ็ด
เจ็ดหกสิบสามแปดห้ามห้ามซ้ำนะ
สองค่ะ สิบสอง สิบเจ็ด
เก้าทันไหมครับทีมงานทันไหมครับสามสามเอาอะไร
เจ็ด
เจ็ดซ้ำไหมสาม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดได้
หก
สิบหกซ้ำไหมไม่รู้ไม่ซ้ำสามสามสาม
แปด
แปดซ้ำครับซ้ำแล้วบอกนะครับห้ามซ้ำกันนะครับ
ยี่สิบเอ็ด
หนึ่งถึงยี่สิบพออย่าไปยี่สิบเอ็ดยี่สิบ What do you want? Number? Yep.
เดี๋ยว
No, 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 no. เดี๋ยวนะมีใครพูดภาษาญี่ปุ่นได้บ้างมีล่ามเหรอมีล่ามเหรอมีล่ามเหรอโอเคเลือกก่อน
สี่
สี่ซ้ำไหมไม่มีนะครับห้าโอเคห้าซ้ำไหมไม่มีนะครับหกมีคนเอาแล้วนี่หกมีคนเอายังหกสามครับ
เหลือเลขอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเจ็ดเจ็ดสามสิบสองสิบสองสามเลือกมาสิบแปดยังไม่มีใช่ไหมสิบแปดสิบสี่ซ้ำไหมไม่ซ้ำสิบเก้าไม่มีนะครับ
เก้า มันต้องขาด
สิบเอ็ดซ้ำสิบห้ามีไหมครับไม่มีนะครับโอ้มองบนเลยเหรอลูกหนึ่งซ้ำครับสี่ซ้ำครับสองโอเคเหลือเลขอะไรวะเหลือเลขอะไรเหลือสิบเหลือสิบใช่ไหมสิบไม่มีนะครับโอเคงานหนักของคุณมาแล้วครับแต่ว่าสามคนนี้จะพิเศษจริงๆหนึ่งถึงยี่สิบให้คุณเลือกมาสาม number ครับ ซึ่งคีบอมก็ไม่รู้นะว่าข้างหลังเขาเลือกเลขอะไรกัน
어,
แต่ถ้าเกิดเขาเลือกญี่ปุ่น
seventeen, eighteen, nineteen.
ต่อผมจะต้องอธิบายยังไงวะ
eighteen,
สิบเจ็ด
nineteen,
สิบเจ็ด
แปด
nineteen.
สิบเก้าสิบเจ็ด
สิบเก้า
สิบแปด สิบเก้า
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อยู่ต่อครับ
นับ
What's your number? Five. Okay, sorry.